ได้ไปสองอย่างแล้วใบมะลิ กับว่านหางจระเข้แล้วนะต่อไป อ่า ต่อไปก็ใช้ดินสอพอง เป็นความรู้ที่สาม ใช้ดินสอพอง ประมาณ อ่าดินสอพองมันเป็นเมล็ดแต่เป็นก้อนเท่าเท่าหัวแม่มือเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยใช้ดินสอพองประมาณสองก้อน ใช้ดินสอพองประมาณสองก้อนแล้วก็บีบ นะบีบ น้ำมะนาว กวนกับดินสอพองผสมกับดินสอพองกวนกวนกวนให้เป็นครีมเลย ใช้ดินสอพองสองก้อนเท่าหัวแม่มือ แล้วก็ใส่ภาชนะแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็กวนกวนกวน ให้เป็นครีม กวนให้มันเป็นครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พามาทาที่แผลเป็นรอยแผลเป็นเช้าเย็น นะรอยแผลเป็นที่เกิดจากเอ่อ เกิดจากอุบัติเหตุรอยแผลเป็นที่เกิดจากแผลสดและมันหายแล้วจะมันเป็นรอยอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ได้เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านในการเอาไปใช้และไปเกล็ดยาสามแผลสี่แผลแล้วนะ อ่าสี่แผลแล้วโอ้แมงแผลสด แผลมีหนองแผลพุพองแผลเป็น นะ ได้มาแล้วทีนี้เราได้เกล็ดยาแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์แผลสดแผลมีหนองแผลพุพองแล้วแผลเป็น ได้มาแล้วทำความเข้าใจเรื่องแผล เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายได้สาระดีๆ เกี่ยวกับการรักษาแผลเพราะฉะนั้น จดแล้วจงใช้เป็นประโยชน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และเกิดประโยชน์กับคนอื่น เราจงใช้ให้เกิดประโยชน์ก็พิจารณาดูก่อนว่าใบมะลิมันอันตรายไหมถ้าใบมะลิอันตรายเราก็ไม่ต้องใช้ใบมะลิ ถ้าหากว่าใบน้ำมะนาว กับดินสอพองอันตรายโยมก็ไม่ต้องทำ ถ้าหากว่า ว่านหางจระเข้อันตรายต่อผิวหนังของโยมโยมก็ไม่ต้องเอาใช้เพราะบางคนอาจจะแพ้หรือบางคนอาจจะไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ว่านี่คือเป็นเกล็ดยาที่สามารถบรรเทาอาการการเจ็บไข้ได้ป่วยเบื้องต้นได้เพราะฉะนั้นจะเป็นแผลพุพองก็ตามเกี่ยวกับการใช้น้ำผึ้งชโลมแผลสด หากที่เกิดจากการแผลพุพองหรือน้ำร้อนลวกถ้าหากโยมเห็นพิจารณาว่า น้ำผึ้งมันเป็นอันตรายต่อผิวโยมไม่ต้องใช้ นะโยมไม่ต้องใช้ ให้พิจารณาตามภูมิปัญญาว่าที่อาตมาได้บอกวิธีการใช้อาตมาได้บอก วิธีการดูแลสุขภาพคนที่มีแผลต่างๆนานาเพราะฉะนั้นสาระดีๆในค่ำคืนนี้เราก็ได้ไปแล้วใครมีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพร
แผลปลูกฝีเป็นหลายปีแล้ว
ก็ แผลปลูกฝีเป็นหลายปีแล้วจะหายไหมคะ ไอ้แผลปลูกฝีเนี่ยในเกร็ดความรู้เนี่ย ยังไม่ไม่ทราบนะโยมแต่ก็ลองใช้ดูนะไอ้แผลที่เป็นปลูกฝีที่เขาฉีดยาที่หัวไหล่ใช่ไหมใช่นั่นแหละ
ใช้สูตรไหน
อันนี้ก็
ใช้สูตรไหน
ส่วนไหนสูตรไหนก็เอาดินสอพองกับ น้ำมะนาวลองดูนะ แผลที่ว่ามันเป็นแผลเป็นอาตมา ไม่ขอไม่ไม่แน่ไม่ยังไม่ยืนยันไอ้ที่ปลูกแผลเป็นที่เกิดจากการปลูกฝีที่ว่าเราฉีดยาตอนเล็กๆอ่ะอันนี้ยังไม่แนะนำ แต่ก็คงจะไม่เป็นอันตรายลองลองใช้ดูนะโยมลองเอาไปใช้ดูนะจ๊ะ
ใช้สมุนไพรอะไรรักษาตาปลาให้หัวหลุดคะ
นะ ตาปลา เดี๋ยวคืนต่อไปก็จะมาแนะนำนะจ๊ะโยมเอาคืนนี้ก็สรุปสาระดีๆก่อนว่า คืนนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาพบ เกร็ดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่สิบสองคืนวันเสาร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุ่มยี่สิบห้าจนถึงสองทุ่ม ก็ได้สาระดีๆไปทุกค่ำคืน คืนเว้นคืนแล้วแต่ความสะดวกนะถ้ามี ติดภารกิจหรือว่าติดกิจนิมนต์ก็จะต้องงดเว้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้กิจติดนิมนต์ก็ได้นำสาระดีๆให้กับญาติโยม ได้มาเรียนรู้ทางศูนย์สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นสาระดีๆฝากแก่ญาติโยมเมื่อดูแล้วเมื่อ ดูแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยฝากให้กับคนอื่นเมื่อดูแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จดไว้บันทึกไว้เพื่อจะให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและแก่คนในครอบครัวเมื่อเห็นแล้ว ว่ามันไม่เป็นประโยชน์โยมก็ไม่ต้องจดไม่ต้องใช้เอาอย่างอื่นทำเพราะฉะนั้นในสิบสองตอนที่ทำมาทั้งหมดในคืนนี้ทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นเกล็ดยาที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ก็โยมได้โทรมาบอกกล่าวแล้วว่า ยาเกล็ดยาที่ได้บอกไปทั้งหมดเนี่ย ก็ใช้แล้วเกิดประโยชน์หลายท่านหลายคนก็หลายสิบคนแล้วที่ใช้แล้วเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ให้ ได้เสียสละเวลาได้มารับฟังไลฟ์สดของเพจวัดคีรีวงศ์ เพื่อใช้สมุนไพรให้เกิดประโยชน์ในค่ำคืนนี้ก็ขอ เจริญพรแก่ญาติโยม ที่เข้ามารับชมสรุปว่าสมุนไพรไทยพื้นบ้านไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์ช่วยกันรักษาช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลเพื่อจะรักษาต้านโรคภัยร้ายต่างๆที่น่าเบื่อหน่ายหรือว่าที่รักษาไม่หายที่แนบกายของเรามา ก็จะหายร่างกายเจ้าก็จะแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นช่วยปลูกช่วยดูแลอย่าให้สูญหาย ในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะโยมตั้งใจรับพรกันนะ ในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยอวยพรแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจวัดคีรีวงศ์ขอให้ประสบความสุขความเจริญแล้วก็เอาเกล็ดยาภูมิปัญญาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในค่ำคืนนี้ก็ขอทุกท่านรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพีติโยวิวัจตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวพิวาทนาสีลิสจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติยายุวโนสุขังพระลัง เจริญพรโยม